การที่เราจะทำบุญโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน แม้แต่บาทเดียว มันมีวิธีไหนบ้าง ที่ทำแล้วทำให้เรานั้นได้บุญกุศลมากด้วย เพราะว่าหลายๆท่านเองณปัจจุบันนี้ตอนนี้ ก็อาจจะไม่มีเงินไม่มีสิ่งของ ที่จะไปทำบุญตามที่ต่างๆ เนื่องด้วยอาจจะการเงินหรือการงานที่ไม่เหมือนเดิมแล้วอาจจะมีรายได้ที่ลดลง แต่ก็อยากจะทำบุญอยากจะทำทาน ก็อยากจะรู้ว่ามีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เรานั้นสามารถทำบุญได้ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ในเรื่องของการทำบุญนั้น หลักๆแล้วมีอยู่ด้วยกันสามประการ นั่นก็คือหนึ่งการให้ทาน คือให้ข้าวให้น้ำให้สิ่งของต่างๆให้ยานพาหนะให้ที่อยู่อาศัยให้ของหอมให้ประทีปโคมไฟทั้งแก่สมณพราหมณ์หรือบุคคลทั่วไปเราสามารถให้ได้ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานคนทุศีลคนมีศีลคนปราศจากกาม หรือแม้แต่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเราก็สามารถที่จะทำบุญได้กับทุกคนแต่การทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าจะได้ร้อยเท่า ให้กับคนทุศีลได้พันเท่า ให้กับคนที่มีศีลได้แสนเท่า ให้กับคนที่ปราศจากกามได้แสนโกฏิเท่าหรือให้กับพระภิกษุภิกษุณีหรือพระอริยะตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีหรือพระอรหันต์ก็ได้บุญนับประมาณไม่ได้เรียกว่าได้บุญมาก แต่การให้ทานนี้หลายๆท่านณปัจจุบันณตอนนี้ อาจจะไม่มีสิ่งของต่างๆให้ทานหรืออาจจะไม่มีเงินมีทองทำบุญทำทาน ก็เกิดความคิดว่ามีทางไหนอีกที่สามารถจะทำทานหรือทำบุญได้ ประการที่สองที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องของการทำบุญให้ทานนั่นก็คือการรักษาศีล อย่างพวกเราเป็นฆราวาสนี้ก็รักษาศีลห้า การรักษาศีลห้านี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นมหาทาน เป็นการให้ทานที่ประมาณไม่ได้เป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ การรักษาศีลห้าทำไมเป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าศีลข้อแรกถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่ฆ่าสัตว์ เราไม่ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เราเป็นผู้ที่มีความเกื้อกูลมีความเมตตาต่อสัตว์ การที่เราไม่ไปเบียดเบียนสัตว์อื่นไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนั้น เป็นการให้ทานที่ประมาณไม่ได้ เรามีความเมตตานี้ก็ทำให้ผู้อื่นมีความสุขทำให้สัตว์อื่นมีความสุขเพราะเราไม่ไปฆ่ามันเราไม่ไปทำร้ายไม่ไปตบตีไม่ไปทรมานมันไม่ทำให้มันถึงแก่ชีวิต เพราะฉะนั้นการให้ทานด้วยการไม่ทำร้ายไม่ฆ่าสัตว์หรือไม่ทำร้ายผู้อื่นไม่ฆ่าผู้อื่นนี้เป็นการให้ชีวิตผู้อื่นเป็นการให้ความปลอดภัยแก่ผู้อื่นการให้ทานแบบนี้จึงเป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งคุณผู้ชมเองไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราละเลิกได้เราก็ละเลิกเสียก็จะเป็นการให้ทานเป็นมหาทานที่ยิ่งใหญ่ด้วย ศีลข้อที่สองก็คือเราไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมยในบ้านก็ดีในป่าก็ดี เราจะเอาแต่ของที่เจ้าของเขาให้ ถ้าเขาไม่ให้เราอย่าไปเอา เมื่อเราไม่เอาของของคนอื่น คนอื่นเขาก็จะไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนจากการที่ของเขาหายไป หรือเขาเสียของรักของเขาไปฉะนั้นเมื่อเราไม่เอาของของเขามา เราก็เป็นผู้ที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน หรือเราไปยืมเงินคนอื่นมาคนอื่นให้ยืมแล้วเราก็หาเงินไปคืนเขาเราไม่มีความอยากได้ที่จะเอาเงินของเขาเราก็มีความขยันหมั่นเพียรหาเงินเพื่อไปคืนเขา การที่เราไม่เอาของเขาแบบนี้ก็ทำให้เขามีความสุขเขาไม่ต้องเป็นทุกข์กับของที่เขาเสียไปหรือของเขาหายไปฉะนั้นการที่เรานั้นไม่เอาของของคนอื่นโดยที่เจ้าของไม่ได้ให้เราเอาแต่ของที่เขาให้การทำแบบนี้ก็เป็นการให้ให้ความปลอดภัยในทรัพย์สินของผู้อื่นเราไม่เอาของคนอื่นทำให้คนอื่นทุกข์ใจเราก็ไม่ต้องลงทุนเพียงแต่สำรวมกายของเราเองไม่ไปหยิบจับหรือเอาของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเรา สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม การไม่ประพฤติผิดในกามไม่เป็นชู้ไม่นอกใจสามีภรรยาหรือไปแย่งสามีไปแย่งภรรยาผู้อื่นมา ถ้าเราสำรวมได้เราไม่เป็นชู้นอกใจเราไม่ประพฤติผิดในกามทั้งหลายก็จะทำให้คนอื่นนั้นมีความสุข ครอบครัวของคนอื่นเขาก็จะไม่ทุกข์จากการที่เราไปแย่งสามีหรือไปแย่งภรรยาผู้อื่น ครอบครัวของเราเอง สามีหรือภรรยาก็ไม่ต้องทุกข์ใจจากการที่เรานั้นนอกใจเขา การกระทำแบบนี้ก็เป็นการให้ความสุขใจ ให้ความสบายใจ ให้ความรักแก่กันและกัน ให้ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ทำให้ครอบครัวของคนอื่นก็มีความสุข ครอบครัวของเราก็มีความสุข การให้แบบนี้เป็นมหาทาน เราไม่ต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว ข้อที่สี่ก็คือการไม่โกหก เราไม่พูดโกหก เรารู้ก็บอกรู้ เราไม่รู้ก็บอกไม่รู้ เราไม่เห็นก็บอกไม่เห็น เราเห็นเราก็บอกเห็น เราพูดแต่คำจริง พูดแต่คำที่มีประโยชน์ พูดแล้วประกอบด้วยเมตตา พูดคำที่อ่อนหวาน คนที่ได้ยินได้ฟังก็เกิดความสุขใจ การให้คำพูดที่เป็นความจริงโดยไม่โกหก ก็ทำให้ครอบครัวนั้นมีความสุข ทำให้สามีมีความสุข ภรรยามีความสุข คนอื่นก็มีความสุขจากการพูดของเรา เราไม่โกหก เราพูดแต่คำจริง คำที่มีประโยชน์ แบบนี้ก็เป็นการให้ และเป็นการให้ที่เรียกว่ามหาทานด้วย เราไม่ต้องลงทุนสักบาท เพียงแค่เราต้องสำรวมวาจา หรือสำรวมในการพูด ห้า เราไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้มันมีโทษหลายประการ ทำให้เราเสียทรัพย์ ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ทำเรื่องเสื่อมเสีย ทำให้เสียชื่อเสียง และก็ยังเป็นบ่อกเกิดแห่งโรคด้วย เมื่อเราเป็นโรคจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท หรือไปทะเลาะวิวาท เพราะสุราและเมรัยเป็นเหตุ ก็จะทำให้คนในบ้านเป็นทุกข์ ทำให้คนรอบข้างเป็นทุกข์ ทำให้คนใกล้ตัวเป็นทุกข์ ทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ สามีเป็นทุกข์ ภรรยาเป็นทุกข์ ลูกหลานก็เป็นทุกข์ จากการที่เราดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท แต่ถ้าเราละเลิกได้เว้นขาดเราไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้ ครอบครัวก็มีความสุข เป็นการให้ความสุขแก่ครอบครัว เป็นการให้ความสุขแก่คนอื่น คนรอบข้าง คนใกล้ตัว คนอื่นก็ไม่เดือดร้อนเพราะเรา เราก็ไม่ต้องเสี่ยงกับการเป็นโรคจากการดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้ ซึ่งการละการเว้นขาดแบบนี้ก็เป็นการทำทานและเป็นมหาทานด้วย เราไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องลงทุนเลย เพียงแค่เราต้องสำรวมที่ตัวเราเอง นี่คือมหาทานทั้งห้าประการ ด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท มหาทานทั้งห้าประการนี้ เป็นที่มาของโภคทรัพย์ เป็นที่มาของเงินทอง ถ้าเราสำรวมได้ ผู้ที่มีศีลห้าบริบูรณ์สมบูรณ์ จะทำให้ชีวิตของเขานั้นมีความสุข พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเราเป็นผู้ที่มีความเมตตา มีความเกื้อกูลต่อสัตว์ทั้งหลาย มีความเมตตา มีความเกื้อกูลต่อมนุษย์ด้วยกัน จะทำให้เรานั้นมีอายุยืน และยิ่งถ้าเราไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น ให้ความปลอดภัยแก่สัตว์อื่น ไม่ทำร้ายเขา ไม่ทรมานเขา เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่มีโรค หรืออาจจะมีแต่มีน้อย และยิ่งถ้าเรามีความสำรวม ไม่อยากได้ของของใครถ้าเขาไม่ให้ เรายืมเงินเขามา เราก็หาไปคืน เราไม่คิดจะเอาของเขา การกระทำแบบนี้ก็จะทำให้เรานั้นไม่เสื่อมทรัพย์ เป็นผู้ที่รักษาทรัพย์ได้ เมื่อมีทรัพย์มีเงินมีทอง มันก็จะไม่เสื่อมไป หรือเราไม่ประพฤติผิดในกาม เราไม่เป็นชู้ไม่นอกใจภรรยา เราไม่ไปแย่งสามี ไม่ไปแย่งภรรยาคนอื่น การละการเว้นขาดก็จะทำให้เรานั้นไม่มีศัตรู การใช้ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุข เราไปไหนมาไหนก็จะไม่มีศัตรู หรือเราเป็นผู้ที่ไม่โกหก เราพูดแต่คำจริง คำที่มีประโยชน์ เราพูดแล้วประกอบด้วยเมตตา มีความอ่อนหวาน การพูดแต่คำจริงไม่พูดเท็จไม่พูดโกหก ก็จะทำให้เรานั้นไม่ถูกใส่ร้ายใส่ความ ไม่มีใครมากล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง หรือเราเองเป็นผู้ที่ไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เราก็จะไม่เสื่อมทรัพย์ เราไม่ต้องไปทะเลาะกับใครจากอาการเมาของเรา เราไม่เสียชื่อเสียง ไม่ไปทำเรื่องที่น่าละอาย หรือไม่เกิดโรคต่างๆจากสุราและเมรัย และเราก็ไม่เป็นบ้า อันเกิดจากวิบากกรรมแห่งการดื่มสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่คือผลบุญหรือวิบากกรรมดีจากการที่เรารักษาศีลห้า โดยที่เรานั้นไม่ต้องลงทุนสักบาท เราสำรวมกาย สำรวมวาจาอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ไหนเราก็สำรวมได้ เราสามารถทำมหาทานนี้ได้ตลอดเวลา ทั้งในที่บ้านที่ทำงาน หรือเราจะอยู่ที่ไหนก็ทำได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินครับ และอีกประการหนึ่งก็คือการทำบุญด้วยการภาวนา การภาวนานี้ก็คือการทำสมาธิหรือการสำรวมจิตหรือการทำอานาปานสติ สติปัฏฐานสี่ สมถวิปัสสนา การทำแบบนี้เรียกว่าการภาวนา ซึ่งเป็นการทำบุญที่สูงที่สุดในการทำบุญ โดยที่เรานั้นไม่ต้องเสียเงิน เพียงแต่เรานั้นสำรวมจิต คือเรามายึดจิตหรือมาพอใจอยู่กับจิต ที่รู้อารมณ์เดียว หรือรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้อยู่กับอิริยาบถ หรือรู้อยู่กับลมหายใจ อยู่กับกาย อยู่กับเวทนา อยู่กับจิต อยู่กับธรรม อยู่กับปิติ อยู่กับสุข หรืออยู่กับวิตกวิจาร อยู่กับอุเบกขา การมายึดจิตมาพอใจอยู่กับจิต ที่รู้อารมณ์แบบนี้ เรียกว่าการทำสมาธิหรือการภาวนา ฉะนั้นเราจะเดินจะนั่งจะยืนจะนอน เราสามารถทำทานด้วยการสำรวมจิตได้ เราสามารถละความคิดที่เป็นอกุศลได้ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจได้ตลอดเลย และยิ่งถ้าเราอยู่กับกาย อยู่กับเวทนา อยู่กับจิต อยู่กับธรรม อยู่กับปิติ อยู่กับสุข หรืออยู่กับอุเบกขาได้ แล้วเห็นการเกิดดับของขันธ์ต่างๆ หรือของธาตุ หรือของอายตนะ หรือของอารมณ์ต่างๆ ที่มันเกิดดับระหว่างที่เรานั้นทำจิตให้ตั้งมั่น การเห็นการเกิดดับแบบนี้เรียกว่าวิปัสสนา เป็นหนทางที่ทำให้เรานั้นเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ต่างๆ ของธรรมต่างๆ ของขันธ์ต่างๆ ก็จะนำพาให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดได้ในวันข้างหน้า ฉะนั้นการที่เราสำรวมกายสำรวมวาจาด้วยการรักษาศีลห้า ก็เป็นการเดินมรรคอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด เป็นการทำทาน เป็นการทำมหาทาน โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลย และยิ่งถ้าเราทำภาวนาด้วยการสำรวมจิตหรือสำรวมใจนี้ ก็จะยิ่งได้บุญมากมายมหาศาลนับประมาณไม่ได้ ซึ่งการสำรวมกาย สำรวมวาจา และสำรวมใจนี้ เราเองก็ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว เพียงแต่เรานั้นลงมือปฏิบัติแค่นั้นเอง และยิ่งถ้าเรานั้นทำสมาธิทุกวัน ผลบุญจากการทำสมาธิโดยเฉพาะการเข้าฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าผลบุญจากการทำสมาธิก็จะส่งผลในปัจจุบันเลยครับ